สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายแซมสตอรี่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเที่ยวที่ตลาดนัดนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูด้วยนะครับว่าตลาดนัดขายอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไป เดี๋ยวเราต้องไปรอนี่นะ ตอนนี้รถเมล์ยังไม่มาเลย ต้องรออีกประมาณ2 นาที นี่นะครับตอนนี้รถเมล์ก็มาแล้วนะ รถเมล์ที่เราจะนั่งไป ไปขึ้นรถเมล์กัน นี่นะขึ้นไปตลาด 안녕하세요 นี่นะ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงที่ตลาดแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตลาดเกาหลีมีอะไรขายบ้างนะครับ ปลาเกาหลีก็เหมือนปลากระเบน นี่นะ ปลาหมึก นี่ก็เป็นปลากระเบนหรือเปล่านะ นะครับตอนนี้เดินข้ามมาแล้ว คนเยอะมากเลย ตอนนี้ก็เข้ามาถึงที่ตลาดแล้วนะนี่เป็นตลาดเกาหลีนะ นี่เป็นพริกดองนะครับ ดูต้นหอมใหญ่มากเลยนะครับ ต้นใหญ่มากเลย ฟักทอง ถั่วนี่ก็ใหญ่มากเลยนะถั่วลิสง นี่ก็เป็นขิง นี่นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนู่นนะครับว่ามีอะไรขายบ้างก็เป็นโซนขาย นะ เสื้อผ้าถุงมือหมวก ถั่วงอกดู อันนี้ก็เป็นแป้งต๊อก ดูนะ กุ้งเค็ม กิมจิ นี่นะอันนี้เป็นอาหารของคนเกาหลีนะครับนี่ เป็นปลาหมึกอันนี้เป็นปูนะ อันนี้ก็เป็นบ๊วย นี่นะปลาหมึก ก็เป็นลูกพลัดนะสตรอเบอรี่ แต่ร้านนี้มาเมื่อไหร่ก็มีคนต่อคิวเยอะมากเลยนะมึงเพื่อนดูนะ จะเป็นแป้งนี่ นี่นะ คนต่อคิวซื้อเยอะมากเลย ไม่ว่าจะมาเมื่อไหร่ร้านนี้ก็คนเต็มตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธี นี่นะ นี่นะทำแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะ ออกมาแบบนี้ กุ้ง หอยลายครับ หอยนางรม นี่เป็นปลาหมึกตัวเป็นๆเลยนะ นี่นะ นี่ก็เป็นหอยเป๋าฮื้อ นี่นะ ปลาหมึก ดูนะนี่คือปลาอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะ นี่เป็นปลาเกาหลีนะครับตัวนี้ นี่นะ ดู ตัวนี้เป็นปลาดับ ยาวมากเลย ตัวนี้ก็เป็นปลาทูน่านะ เป็นแตงกวา นี่นะครับเป็น ผัก เป็นถั่วเน่า อันนี้ก็เป็นเส้น หมี่เหลืองหรือเปล่านะน่าจะเป็นเส้นหมี่เหลืองนะ นี่นะ นี่ก็ถาดกิมจิ
마석 5일장을 방문하시는
ส่วนมากก็จะเป็นกิมจินะครับที่เขาเอามาขายนะ
장 출입 시 참고사항 말씀드리겠습니다. 첫째, 열 체크하는데 협조하여 주시고, 둘째,
เมนูเกาหลีนะครับนี่
마스크를 착용 안 하면 입장 불가. 셋째, 사회적 거리
นี่เป็นสาหร่ายเกาหลีนะสาหร่ายแห้ง นี่นะ วิธีทำสาหร่าย นี่นะ
이 파래기만 얼마인데요, 얘는? 7,000원. 어?
นี่นะนี่ก็เป็นสาหร่ายนะครับสีดำหมดเลย นี่เป็นน้ำพริกเกาหลีนะน้ำพริกถั่วเน่าแล้วก็นี่เป็นน้ำพริกที่เผาเหมือนเป็นน้ำพริกเผานะ นี่นะ นี่เขาจะเอาไปพันแป้งนะครับแล้วก็ไปทอด ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ นี่นะก็จะได้มาหน้าตาแล้วก็มาขายแบบนี้ ส่วนร้านนี้ก็มีปลาไข่เหมือนเดิมนะ นี่เป็นปลาหมึกตัวเป็นๆเลยนะ โอ้ร้านนี้ขายปลาหมึกเยอะมากเลยนะ มีกั้งด้วยนะ นี่เป็นกั้งนะ ส่วนนั้นก็เป็นไข่ปลานะครับ
이거요?
นี่ไข่ปลา
이거 10,000원이요.
10,000 วอนนะครับกั้งนี่ตะกร้าละ10,000 วอน เป็นสาหร่ายเกาหลี นี่เหมือนผักกูดบ้านเรานะแต่เขาเหมือนกับว่าเอามาดองไว้ มีสาหร่าย มีผักชีด้วยนะผักชี นี่นะ มีดประเทศเกาหลีก็แปลกๆเหมือนกัน แปลกๆหน่อยนะนี่เนาะ นี่เป็นมีดประเทศเกาหลีนะครับ ตรงขายเครื่องสำอางนะ นี่นะ นี่นะครับตรงขายเครื่องสำอาง นี่นะเป็นหอยนางรมนะครับนี่หอยนางรม หอยแมลงภู่ นี่เป็นหอยต่างๆเลยนะ นี่เป็นหอยลาย นี่เหมือนหอยเชลล์นะครับ นี่นะ นี่นะ นี่เป็นปูม้าสดๆเลยนะ นี่นะ ปูม้าสดๆเลยนะครับ นี่ ตอนนี้เป็นปลาหมึกนะครับเดี๋ยวนี่นะครับปลาหมึก นี่นะนี่เป็นปลาหมึก ครับ ตอนนี้ก็เป็นหอยแบบที่แกะไว้ให้เราแล้วนะหอยนางรมที่แกะไว้แล้ว นี่ก็เป็นเมล็ดผัก นี่เป็นอัลมอนด์นะ ส่วนนี้ก็เป็นเมล็ดหิมพานต์ ถั่วลิสง ถั่วลิสง นี่หลายพันเลยนะครับมีทั้งใหญ่พันเล็ก ดูนะนี่คือ ถั่วลิสงหมดเลย นี่นะนี่เป็นเครื่องบ่มงานะครับ นี่นะ เขาทำแบบนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหรือเปล่านะเครื่องเนี้ยมันเป็นเครื่องเหมือนสมัยก่อนเลยนะที่เขาใช้กันแบบนี้เลยนะ นี่นะนี่นะครับนี่เป็นโสมนะ โสมเกาหลีต้มเล่นๆนะครับนี่ นี่นะ เป็นต้มเล่นๆนะครับที่เขามาขายหรือว่านี่นะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นต่อนะเพราะว่าตลาดนี้มันยาวไปอย่างนี้เลยนะครับไป เราไปดูกัน นี่นะมาถึงก็มาเจอปลาดาบเลยนี่ ยาวมากส่วนมากก็จะเป็นปลาผักนะครับ โอ้ นั่นไงนี่นะ นี่เหมือนปลากระตุงเลยนะครับเพื่อนๆดูลายๆเหมือนกับเสือเลย ดูนะ นี่นะครับปลานี่ตาโตมากเลย นี่นะเป็นตัวสีแดงเลยก็เหมือนปลาทับทิมนะครับแต่ไม่ใช่นะ นี่นะ ขนมเกาหลีนะดูเกาหลีเขาชอบมากเลย นี่นะ นี่ก็เป็นหมูปิ้งเกาหลีนะครับนี่นะแล้วก็ห่อแล้วก็เอาไปย่างนะ นี่นะครับที่เขาทอดนะทอดแล้วจะมาเป็นแบบนี้วิธี นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับเสื้อกันหนาว กางเกงนะครับดู ข้างบนนี้จะเป็นสถานีรถไฟนะครับเป็นทางรถไฟน่าจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่ารถไฟผ่าน นี่นะ นี่เป็นส้ม แอปเปิลนะครับ สาลี่ ลูกพลับ นี่เหมือนมันจะเน่าแล้วนะเหมือนมันจะเน่าแล้วแต่ก็ยังขายอยู่นะเพราะว่ามันยังกินได้อยู่นะนี่นะนี่เป็นโสมต้นใหญ่เลยนะ แล้วก็มี รากบัวด้วยนะ นี่ก็เป็น ร้านขายรองเท้าหนังนะ 30,000 วอนนะครับคู่ละ30,000 วอน นี่นะ นี่เป็น ซี่โครงหมูนะครับนี่เป็นนกกระทาหมูนะครับ นี่เป็นเมนูอาหารเกาหลีนะครับ นี่นะ นี่เป็นหอย นี่นะถ้าเราซื้อแล้วเราก็จะได้ไปนั่งกินข้างในแบบนี้นะ นี่นะ หอยนางรม นี่ก็เป็นตับหมูนะตับหมู ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นปลอกหมอนนะครับดู นี่เป็นผ้าห่ม ผ้าห่มนะครับดู ดูนะครับนี่เป็นเห็ดหูหนูนะ นี่เหมือนเห็ดนางฟ้านะครับแต่ สีมันจะเข้มๆนะ นี่นะ นี่ก็เหมือนเห็ดออรินจินะครับดู จะใหญ่ๆหน่อย นี่นะ ส่วนนี้ก็เป็น เล็กๆอยู่ ฝั่งนี้จะใหญ่ๆหน่อยนะ เหมือนกับว่ามันแดดร้อนแล้วมันแตกนะครับ แต่ถือว่าสวยมากเลยเห็ดนี่ครับ ไก่ทอดเกาหลีนะ เกาหลีเขาจะไม่ย่างนะครับเขาจะใช้ทอดเอานะครับไก่ย่างเหมือนบ้านเรานะ พันไม้ของเกาหลีนะครับนี่ นี่นะต้นนี้สวยมากเลยนี่ ดูนะ
네, 어서 오세요. 뭐?
여기는 좀 비싼
กระบองเพชรนั้นน่ารักมากเลย
얘는 만 원씩이에요.
นี่นะ สีสวยมากเลย
투구라고 얘는 그냥 투구예요. 그리고 500원짜리 500원짜리 나와갖고
ซื้อไปไว้ในห้องสักต้นดีมั้ยเนี่ย นี่นะ
이거 여기다 이런 게
ดู ต้นไม้เกาหลีสวยมากเลย
여기 있는 거는 2,000원. 여기 있는 거는 여기가 없어.
นี่ต้นละ 2,000 วอนนะครับนี่
여기는 다 2,000원짜리고.
แล้วจะมีเป็นสีแบบนี้ด้วยนะ นี่ต้นกระบองเพชรนะครับ นี่นะ
2,000원, 3개 5,000원씩.
สวยมากเลย นี่เหมือนผักกะหล่ำบ้านเรานะครับนี่ แต่เหมือนเป็นไม้ประดับนะ น่าจะกินได้นะ นี่นะ ดูต้นไม้นี่สวยมากเลย นี่นะ สวยมากเลยนะครับดู เป็นพันไม้ของเกาหลีนะ นี่นะเป็นดอกกุหลาบ สวยมากเลย นี่นะนี่ก็เป็นข้าวเกรียบนะครับข้าวเกรียบ
야, 수제 누룽지요, 수제 누룽지.
นี่ข้าวเกรียบใหญ่มากเลย นี่ก็เป็นร้านขายเบ็ดปลานะเพราะว่าส่วนใหญ่คนเกาหลีชอบตกปลานะครับวันหยุดนี่นะ
이거 하나 한 잔.
นี่แปลกมากเลยนะนี่มันเหมือนตัวอะไรไม่รู้นะนี่นะ
뭐 드릴까요?
ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะนี่ ตัวนี้เป็นยาสมุนไพร
달다. 이거 뭐 안 넣었나 봐.
아이, 안 넣었다니까요.
นี่นะครับเพื่อนนี่เป็นสาหร่ายนะ ยาวมากเลยดู ประมาณ1 เมตรเลยนะครับนี่สาหร่ายแบบที่เขาไม่ได้ตัดเลยนะ นี่นะ <laughs> ยาวมากเลย ตอนนี้ก็เป็นแบบที่ แผ่นเล่นนะ
한 가닥에 4,000원이고요. 두 개에 7,000원, 세 개에 10,000원 그래요.
นี่เป็น
지금
ปลานะเป็นปลาตัวเล็ก
한 가닥 벗겨서 4가닥 드리거든요. 10,000원에. 두 가닥 하시면 5,000원 드리죠.
เป็นปลาฝอยหรือเปล่านะ นี่นะ เกาหลีเขาจะเอาไปคลุกกับพริก
예, 맞아요. 원래는 자연산 크기로 나오면 저렇게 나오거든요.
นะครับ เรามากินกันเลย
저게 접어서 이제 보통 건조기에 들어가죠. 근데 저희 거는 이렇게 펴가지고.
นี่นะ สมที่เขาดองไว้นะครับจะเป็นประมาณนี้ เป็นร้านทำข้าวเกรียบนะครับดู เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะมันจะระเบิดออกมาจากในนั้นนะครับ นี่นะ นี่นะมันก็จะออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะอยู่ใกล้ๆดูนะ ดูนะครับดู นี่นะ คนเกาหลีเขาหยิบกินไปเลยนะครับ เขามีถาดให้เราหยิบกินได้นะ นี่นะ วิธีการทำนะครับดู นี่นะมันก็จะระเบิดออกมาแบบนี้เลยนะ นี่ รองเท้าผู้หญิงนะนี่นะ รองเท้าแม่บ้าน นี่นะครับ รองเท้าประเทศเกาหลีก็จะมีขนข้างในนะเพราะว่ามันจะหนาวมากเลย นะ นี่ครับฝั่งนี้ก็เป็นของผู้ชายนะครับรองเท้าพวกนี้นะ นี่เป็นเครื่องคั่วงานะครับนี่เป็นเม็ดงา หลังจากที่คั่วแล้วนะครับเขาก็จะมาปั่นแบบนี้นะ นี่นะ มันก็จะไข่ออกมาแบบนี้นะ นี่นะ รายละเอียดนะครับโอ้สวยมากเลย นี่ก็เป็นร้านขายเหมือนปลาท่องโกบ้านเรานะครับนี่ เหมือนปลาท่องโกเลย นี่นะ อันนี้ก็เอาฮอทดอกเข้าไปทอดนะ นี่ก็เป็นร้านขายปลาแห้งนะครับ เป็นแผ่นเดียวที่เขาทำ นี่ก็เหมือนพิซซ่านะวิธีทอด ใช้วิธีทอดเขา นี่พิซซ่าเลย ตอนนี้นะครับมันก็เป็นเครื่องโม่นะ นี่นะครับ เครื่องโม่ถั่วเหลืองนะครับนี่ สมัยก่อนเขาจะใช้นี่นะแต่นี่เหมือนทำสมัยใช้ไฟฟ้านะครับ เป็นร้านขาหมูนะครับขาหมู มีกุ้งฝอยด้วยนะครับนี่ นี่เป็นกุ้งฝอยนะ มีปลาช่อนด้วยครับ เหมือนปลาชะโดนะตัวใหญ่มากเลย2ตัว ปลาตะเพียนนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะ แล้วก็ดูนี่ หัวไชเท้านะครับนี่หัวไชเท้าทั้งหมดเลย จะมาขายแบบนี้นะเป็นตั้งเป็นตั้งเป็นตั้งนี่ก็เป็นหัวไชเท้าลูกใหญ่นะครับนี่ นี่ต้นหอมหัวไชเท้านะครับส่วนนี้เป็น ผักกาดขาวบ้านเกาหลีนะ นี่นะ ดูใหญ่มากเลย หัวหนึ่งน่าจะ5 กิโลนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับดูเสื้อกันหนาว ถ้าหน้าหนาวต้องใส่เสื้อโค้ทแบบนี้เลยนะครับ ช่วงที่หิมะตกมันจะหนาวมากเลยนะครับนี่ เสื้อผ้า ส่วนมากร้านขายของก็จะเหมือนกันหมดเลยนะมีผักมีปลา นี่นะครับ นี่เป็นไข่ปลานะ ไข่ปลา ส่วนนี้ก็เป็นปลาดับที่เขาขังไว้ให้เรานะ เราจะซื้อนี่นะ ข้าวโพดไม่ได้กินนานแล้วนะครับเป็น เมนูอันนี้เป็นปูนะส่วนนี้เป็นปลาหมึก เอาไปราดซอสแล้วก็นี่นะปูม้าสดๆเลย นี่แปลกมากเลยนะเพื่อน
장 출입 시 참고사항 말씀드리겠습니다.
นี่นะเป็นปลาสีขาวเลยนะครับ
첫 째, 열 체크하는데 협조하여 주시고,
แปลกมากเลยผมก็ไม่เคยเห็นเลยนะปลาตัว
둘 째, 마스크를 착용 안 하면 입장 불가. 셋째,
อันนี้เป็น
사회적 거리두기 2m를 지 켜주시길 바랍니 다.
ปลากระเบนนะครับ น่าจะเป็นครีบของปลากระเบน
장 출입 시 참고사항 말씀드리겠습니다. 첫째, 열 체크하는데 협조하여 주시고, 마스크와 장갑을 착용 바랍니다. 이상 마 석 5일장 관리사무실에서 말씀드립니다.
นี่นะครับ เป็นเครื่องที่เอามาคั่วนะครับ คั่วถั่วแบบนี้นะถั่วลิสง นี่นะครับนี่เป็นเกาลัดนะครับ 5,000 วอนนะครับแต่ลูกใหญ่มากเลย เม็ดใหญ่มากเลย มีเห็ดหลินจือด้วยนะครับอันนี้เป็นเห็ดหลินจือนะ เพื่อนดูต้นหอมนะครับถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยต้นเดียวก็น่าจะกินได้ทั้งหมู่บ้านแล้วนะดูต้นหอมเขาใหญ่มากเลย นี่เป็นร้านขายส้ม นี่นะครับกล้วยนี่น่าจะนำเข้านะครับเพราะว่าเกาหลีเขาไม่มีกล้วยนะ เพื่อนมาดู ปลาดับตัวนี้นะ นี่นะครับ ยาวมากเลย น่าจะ50 เซนได้นะส่วนนี้ตัวเล็กหน่อย อันนี้น่าจะ30 เซนนะ ดู ตัวใหญ่มากเลยดู ขายของก็นี่นะ นี่นะ ผักกาดนี่ 2,000 นะครับดู 2,000 วอน นู่นนะมีบรอกโคลี บรอกโคลีอาจารย์ซื้อบรอกโคลี เนี่ยฮะนาที เดี๋ยวผมจะซื้อบรอกโคลีไปหนึ่งตะกร้านะ นี่นะ ซี่โครงย่างเกาหลีนะครับ นี่เป็นนกกระทานะครับนี่เป็นตีนไก่ นี่เป็นหมูทอดนะเป็นแผ่น นี่นะ นี่เป็นหนังหมูนะครับหนังหมู นี่นะ กุ้ง ปลา นี่เป็นชุดต๊อกนะครับเป็นต๊อก นี่นะ อันนี้ก็เป็น โอเด้น นี่นะเขาก็จะยืนกินกันแบบนี้เลยนะครับนี่ตัดแล้วก็ยืนกินหน้าร้านแบบนี้เลย นี่นะ นี่ก็เป็นแอปเปิลนะครับดู
애기 아빠 같이 먹고.
นี่นะ ขนมใหญ่มากเลย 죄송합니다. นี่ก็เป็นโสมเกาหลีนะ นี่ก็เป็น ผมลืมชื่อแล้วนะนี่ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะ นี่นะ มันเป็นซาลาเปา นี่นะ นี่เป็นขนมต๊อบนะครับขนมต๊อบ ดู อันนี้เป็นเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวไส้หมูไส้ถั่วถั่วงอกต้นใหญ่มากเลยดูถั่วงอกนี่นะตะกร้าละ 5,000 โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นายแซมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ